มาดูในเรื่องของการเตือนภัยมิจฉาชีพกันบ้างค่ะ อย่างที่บอกไปนะคะว่าเรามีการรายงานข่าวเกี่ยวกับเรื่องของมิจฉาชีพที่มาในทุกรูปแบบล่าสุดค่ะธนาคารอาคารสงเคราะห์นะคะ
ครับ
ออกมาย้ำเตือนนะคะว่าทางธนาคารเนี่ยออกมาเตือนเลยว่าอย่าไปหลงเชื่อมิจฉาชีพนะคะ ที่แอบอ้างใช้ภาพของกรรมการผู้จัดการนะคะ ปล่อยสินเชื่อบุคคลทางออนไลน์ค่ะ ธนาคารอาคารสงเคราะห์หรือว่าธอสนะคะได้มีการออกมาแจ้งเตือนประชาชนทั่วไป รวมไปถึงลูกค้าของธอส กรณีที่มีกลุ่มมิจฉาชีพนะคะนำตาสัญลักษณ์ของธอส รวมไปถึงการปลอม account แล้วก็บัญชีในสื่อโซเชียลมีเดียโดยใช้ภาพของนายกมลภพวีรพละ เป็นกรรมการผู้จัดการธอสค่ะ เพื่อที่จะแอบอ้างปล่อยสินเชื่อบุคคลออนไลน์ โดยธอสนะคะยืนยันเลยว่าทางธนาคารแล้วก็ผู้จัดกรรมการผู้จัดการเนี่ยไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับ account ปลอมดังกล่าว รวมไปถึงการแอบอ้างในสื่อโซเชียลต่างๆ ที่อาจจะมีการใช้รูป แล้วก็กระทำในลักษณะเดียวกัน เพื่อหลอกลวงเอาเงินจากประชาชนค่ะ
ธอสครับอยู่ระหว่างการดำเนินการทางกฎหมายกับกลุ่มมิจฉาชีพที่แอบอ้างแล้ว และขอให้ประชาชนนะครับอย่าหลงเชื่อกลโกงของมิจฉาชีพอย่างเด็ดขาด พร้อมขอความร่วมมือไม่ส่งหรือแชร์ต่อในช่องทางสื่อสังคมออนไลน์ต่างๆนะครับและเพื่อให้ประชาชนได้รับข้อมูลข่าวสารจากธนาคารอาคารสงเคราะห์ได้อย่างครบถ้วน ปัจจุบันครับช่องทางการติดต่อสื่อสารกับธอส สามารถติดตามได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท จี เอส แบงก์ ดอท จี โอ ดอท ที เอช นะครับแล้วก็ จี เอส Bank Call Center ศูนย์ สอง หก สี่ ห้า เก้า ศูนย์ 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 หรือ Facebook นะครับแฟนเพจธนาคารอาคารสงเคราะห์นั่นเองนะครับ